พอฉีดวัคซีนแล้วแม่จะพาไปเมืองนอก วางใจได้ หลังจากนี้จะไม่มีใครรังแกลูกได้อีก แม่จะเลี้ยงลูกให้เติบโตอย่างแข็งแรงนะเด็กดี คุณหมอคะ ลูกฉันเป็นยังไงบ้างเขายังเล็กมากให้เขาเป็นอะไรไม่ได้นะคะหมอ
คุณสือตั้งสติก่อนนะครับผมจะรักษาลูกคุณอย่างเต็มที่แต่ลูกของคุณเสียเลือดมากต้องให้เลือดแต่เลือดกรุ๊ปพิเศษที่โรงพยาบาลไม่มีกรุ๊ปนี้ครับ
ใช้เลือดของฉันเอาเลือดฉันไปเลยต่อให้เอาเลือดฉันไปจนหมดถ้าช่วยลูกได้ก็ไม่เป็นไรค่ะคุณหมอ
นี่ คุณสือคุณเองก็บาดเจ็บจะให้เลือดลูกได้ยังไงรีบติดต่อพ่อของเด็กเถอะครับ
หมอคะคุณใช้เลือดของฉันเถอะนะฉันไม่กลัวเจ็บค่ะคุณหมอ
ผมรู้คุณเป็นห่วงลูกแต่ว่าตอนนี้ผมใช้เลือดของคุณไม่ได้จริงๆเด็กยังเล็กมากคงไม่ใช่ไม่มีพ่อนะคุณสือไม่ต้องอ้อนวอนแล้วถ้าคุณอยากช่วยลูกก็รีบติดต่อพ่อของเขาให้รีบมาเถอะครับ
แต่มือถือฉันพังตอนถูกรถชนไม่รู้จะติดต่อเขายังไง
เอางี้ครับคุณบอกเบอร์มาผมจะโทรให้ผู้ชายสมัยนี้แย่จริงไม่มีความรับผิดชอบเกิดเรื่องกับลูกเมียขนาดนี้ยังไม่โผล่มาอีก
เบอร์โทรของพ่อเด็กคือ159
สวัสดีครับจากโรงพยาบาลหัวอันคุณเป็นพ่อของลี่จินเหยียนใช่ไหม
โรงพยาบาล เด็กเป็นอะไร
เมียกับลูกของคุณถูกรถชนตอนนี้ต้องให้เลือดด่วนรีบมาโรงพยาบาลด่วนครับ
รถชนตั้งแต่เมื่อไหร่
เมื่อกี้นี้พวกเขาได้รับบาดเจ็บรีบมาเถอะครับ
ได้จะไปเดี๋ยวนี้
คุณชายลี่เอกสารต้องให้คุณเอ๊ะเดี๋ยวสิเท่าแกรีบร้อนขนาดนี้จะไปไหนครับ
ร้านหลานร้านหลาน
พ่อคะจินเหยียนเขา
หมอกำลังช่วยเขาเขาไม่เป็นไรหรอกนะ
หากลูกเป็นอะไรไป หนูคงอยู่ต่อไม่ได้แน่
อย่าคิดแบบนั้นอย่าคิดแบบนั้น
หนูไม่รู้ว่าลี่จินหานจะยอมมาไหมถ้าหากว่าเขาไม่ยอมมา
นี่ใจเย็นๆนะ
เสือมู่หรานเธอปลอดภัยนะ
ฉันปลอดภัยในที่สุดคุณก็มารีบไปให้เลือดลูกเราทีรีบไปแล้ว
ลูกของเราเหรอ ไหนเธอบอกไม่ใช่ลูกฉันน่ะ
ฉันผ่านนี้ยังจะคิดว่าโกหกคุณอีกเหรอฉันจะเอาชีวิตลูกตัวเองมาล้อเล่นหรือไง
พวกคุณวางใจเถอะครับผมจะช่วยลูกพวกคุณเต็มที่
ขอบคุณค่ะคุณหมอ
คุณสือผมจะทำแผลให้นะครับ
ฉันกับจินเหยียนกรุ๊ปพิเศษเหมือนกัน หรือจะเป็นลูกฉันจริงๆ
ขอบคุณค่ะ
สือมู่ราน จินเหยียนเป็นลูกชายฉันทำไมเธอถึงบอกว่าไม่ใช่
ลี่จุนหันความจำคุณแย่จังนะฉันเคยบอกไปแล้วแต่คุณไม่เชื่อเอง
และผลตรวจ DNA ก่อนหน้านี้เรื่องมันเป็นยังไงกันแน่
ฉันบอกไปไม่รู้ตั้งกี่ครั้ง คุณเลือกเชื่อพวกเขาไม่เชื่อฉันกับลูก
เป็นมั่วเหยียนมั่วเหยียนต้องเป็นคนที่ปลอมผลตรวจ ไปลากตัวมั่วเหยียนมาเดี๋ยวนี้
ร้านหลันอุบัติเหตุคราวนี้แปลกๆไม่แน่อาจมีคนตั้งใจทำ
ใครที่ชั่วร้ายขนาดนี้ลงมือกับฉันไม่เท่าไหร่แม้แต่เด็กก็ไม่เว้น
เธอวางใจให้ไปเช็คแล้วฉันไม่ปล่อยคนที่คิดร้ายกับพวกเธอไปแน่
พอแล้วเรื่องนี้ฉันสืบเองไม่รบกวนนายไม่แน่อาจจะเป็นฝีมือของคนใกล้ตัวนายก็ได้
คนใกล้ตัวผม หรือเป็นมั่วเหยียน หล่อนจะใจกล้าไปแล้ว
พักให้สบายใจเรื่องจินเหยียนพ่อจัดการเองถ้ามีอะไรพ่อจะมาบอก
ค่ะพ่อไปดูจินเหยียนเถอะ
ลี่จุนหานร้านรานบาดเจ็บแถมเสียขวัญต้องพักผ่อนนายออกไปเถอะนะ
ฮัลโหลแกว่าลูกของร้านหลานคือหลานชายของแม่เหรอดีจริงๆดีจริงๆอะไรนะอยู่ที่โรงพยาบาลเกิดเรื่องอะไรทำไมหลานรานกับหลานแม่ถึงอยู่โรงพยาบาลถูกรถชนเหรอแล้วอาการหนักมากไหมอยู่ที่โรงพยาบาลไหนรีบส่งที่อยู่มาให้แม่แม่จะไปเดี๋ยวนี้ละ
แม่เกิดเรื่องอะไรคะ
หลานรานกับหลานของแม่ถูกรถชนเข้าโรงพยาบาล
ในผลตรวจบอกเด็กไม่ใช่ลูกของพี่จินหานไงหนังสือมู่หลานต้องใช้วิธีไหนมาหลอกพี่เขาอีกแน่
โถ่เอ้ยมองแวบเดียวก็รู้ว่าเหมือนจวินหานอย่างกับแกแม่เชื่อว่าเขาเป็นลูกของจวินหานแต่พวกแกไม่เชื่อตอนนี้เกิดเรื่องกับเด็กต้องเข้าโรงพยาบาลให้เลือดแล้วมีแต่เลือดของจวินหานเท่านั้นที่ใช้ได้ผลตรวจคราวก่อนต้องเป็นของปลอมแน่ไม่ได้ไม่พูดกับแกแล้วต้องรีบไปโรงพยาบาล
พี่จินหานให้เลือดกับไอเด็กนั่นแล้วจะต้องให้สือมู่หลานเข้าบ้านมาแย่งความรักจากพี่จินหาน ไม่มีวันยอมให้มันเข้าบ้านเด็ดขาด แม่รอก่อนหนูไปด้วย
สื่อมู่รานคุณชายลี่สงสัยฉันแล้วถ้าฉันต้องตายก็ขอลากแกลงนรกด้วย ฉีกข้างซ้ายถอดแขนเสื้อด้วย
เสียงพยาบาลคนนี้ทำไมถึงคุ้นหูจัง
ว่าไงนะ หามั่วเหยียนไม่เจอ
ครับ ไม่มีใครรู้ว่าไปไหน อีกอย่างคุณชาย สืบรู้แล้วว่ามั่วเหยียนเกี่ยวกับอุบัติเหตุคราวนี้
เป็นฝีมือหล่อนจริงๆนางนี่สมควรตาย
คุณชายลี่ ผมกลัวว่าหล่อนอาจจะปองร้ายคุณนายน้อย รีบส่งคนไปคุ้มกันคุณนายน้อยเถอะ
เธอคือมั่วเหยียน
เป็นฉันแล้วทำไม สื่อมู่รานไม่ให้ฉีดยาซะดี
มั่วเหยียนจะทำอะไรอีก ในเข็มนั่นมันอะไร
ๆยาที่ทำให้แกหายไปตลอดกาลไงล่ะ สื่อมู่ราน แกนี่มันดวงแข็งจริงๆรถชนแรงขนาดนั้นแกกลับมีแผลแค่นิดเดียว
อุบัติเหตุนั่นเป็นฝีมือของเธอ
ใช่แกคิดจะไปฟ้องคุณชายลี่ละสิ ขอบอกเลยว่า หมดโอกาสแล้ว
มั่วเหยียนหยุดเดี๋ยวนี้
คุณชายลี่
มั่วเหยียน เธอจะทำอะไรเธอมันชั่วร้ายมากนะไม่เพียงปลอมผลตรวจ DNA ยังจ้างคนขับรถชนตอนนี้ยังปลอมเป็นพยาบาลมาทำร้ายหลานรานอีก
คุณรู้หมดแล้ว
ฉันแค้นที่ตัวเองไม่รู้เร็วกว่านี้ให้คนชั่วอย่างเธอมาอยู่ข้างตัวจนหลานรานกับลูกต้องลำบาก
ทุกอย่างที่ฉันทำไปเพราะฉันรักคุณฉันอยู่ข้างตัวคุณมาหลายปีฉันตั้งหากที่เหมาะกับคุณสื่อมู่รานไม่คู่ควร ฉันจะทำให้มันหายไปจากโลกนี้ซะ
นี่มันยาอะไร
คุณชายลี่ฉันรักคุณขนาดนี้ทำไมคุณ ทำกับฉันได้ลงคอ
คุณลี่คะเธอตายแล้ว
กรรมตามสนอง
พยาบาลข้างนอกคุยกันให้แซ่ว่าเมื่อกี้มีคนตายเกิดเรื่องอะไรขึ้น
มั่วเหยียนจะฆ่าฉัน แต่พลาดท่าจนตายซะเอง
หญิงชั่วร้ายแบบนี้ตายได้ก็ดี
งั้นก็โยนความผิดทั้งหมดให้หญิงนั้น ก็จะไม่มีใครสงสัยเรา
รันรานหนูปลอดภัยใช่ไหมไม่อยากเชื่อเลยว่ามั่วเหยียนเป็นคนแบบนี้
หนูไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรก็ดีแล้วแม่พูดตั้งแต่แรกว่าเด็กคนนั้นเหมือนจวินหานอย่างกับแกต้องเป็นลูกของจวินหานแน่นอน รันรานทำให้หนูต้องลำบาก แม่ขอโทษด้วย ขอโทษนะจริงสิแล้วเด็กล่ะ
อยู่ห้องผู้ป่วยวิกฤตลี่สันๆตอนนั้นมั่วเหยียนเอาผลตรวจให้เธอทำไมหล่อนเอาให้เธอไม่เอาให้ลี่จินหาน
สือมู่หรานพูดงี้หมายความว่าไงหาว่าฉันเป็นพวกเดียวกับมั่วเหยียนเหรอ ขอโทษนะยะ ฉันเป็นลูกสาวตระกูลลี่จะไปเป็นพวกเดียวกับคนรับใช้ได้ยังไง
ทำอะไรลงไป ย่อมรู้อยู่แก่ใจ
พอแล้วเขาเป็นพี่สะใภ้แก ไปเรียกชื่อเขาตรงๆได้ยังไง ก่อนหน้านี้แกหลงเชื่อมั่วเหยียนจนทำให้หลานราต้องลำบาก รีบมาขอโทษเขาเลย
หนูไม่ทำหนูก็ถูกหลอกทำไมหนูต้องขอโทษด้วยแม่นี่แม่พูดเข้าข้างมันเหรอ พี่จุนหานฉันเป็นพวกพี่มาตลอดเลยนะใครจะนึกว่ามั่วเหยียนที่อยู่กับพี่มานานจะคิดไม่ซื่อล่ะ พี่จุนหานฉันไม่อยากขอโทษช่วยพูดให้ฉันหน่อยสิ
พอทีฉันไม่ต้องการคำขอโทษแล้วก็ไม่อยากข้องแวะกับตระกูลลี่อีก
สือมู่หรานหมายความว่าไง
ไม่ส่งมาสักทีรอมาหลายวันแล้วหนังสือยาล่ะ
ฮะอะไรนะจะหย่ากันเหรอไม่ได้นะ
ผัวเมียที่ไม่แม้แต่จะเชื่อใจกันจะอยู่ด้วยกันทำไม อีกอย่างระหว่างเรา เขาไม่มีความผูกพัน
สือมู่หรานฉันเคยกล่าวหาเธอขอโทษด้วย
ขอบอกอีกครั้งนะฉันไม่ต้องการคำขอโทษฉันต้องการจะหย่า
ไม่มีทาง ฉันไม่หย่ากับเธอหรอก
หรานรานแม่รู้ว่าตระกูลลี่ผิดต่อหนูออกจากโรงพยาบาลเราจะชดเชยให้กับหนูลองคิดดูนะ ลูกหนูเพิ่งอายุเท่านี้ถ้าหากว่าพวกหนูหย่ากันจะไม่ดีต่อเขานะ
เพราะว่าลูกยังเล็กมาก หย่ากันตอนนี้จะกระทบน้อยสุด
พี่จุนหานมันพูดขนาดนี้แล้วยังไม่หย่ากับมันอีก
ซาซานแกไม่ห้ามพี่กับพี่สะใภ้ก็ไม่เป็นไรแต่ไม่ควรจะสาดน้ำมันใส่
สือมู่หรานฉันรู้แล้วว่าจินเหยียนเป็นลูกฉันฉันไม่ทอดทิ้งเขาแน่
คุณคิดจะแย่งสิทธิ์เลี้ยงลูกกับฉันเหรอ
ไม่ใช่อย่างนั้น
ถ้าไม่ใช่อย่างนั้นแล้วหมายความว่าไง
โอ้ยพอแล้วพอแล้วเลิกทะเลาะกันได้แล้วตอนนี้ลูกยังอยู่ในห้องผู้ป่วยวิกฤตนะไว้ลูกหายแล้วค่อยคุยเถอะ
ดูแล้วพี่น่าจะยังตัดใจจากนางจิ้งจอกไม่ได้ต้องหาทางทำให้พี่จุนหานตัดใจให้ได้
แม้ตอนนี้เด็กออกจาก ICU แล้วแต่ยังต้องอยู่ดูอาการ เขาอายุอย่างน้อยอาจเกิดเหตุฉุกเฉินได้ทุกเมื่อครับ
เข้าใจแล้วค่ะจะให้ความร่วมมือทุกอย่าง
ขอบคุณครับ
ขอตัวนะครับ
ออกจาก ICU แล้วหลานหลานคราวนี้คงวางใจได้แล้ว
ในที่สุดหลานก็ผ่านด่านเคราะห์นี้มาได้เดี๋ยวก็ได้กลับบ้านแล้ว
กลับบ้านนะใช่ แต่เป็นบ้านตระกูลเซิงไม่ใช่บ้านตระกูลลี่
คุณเซิงร้านด่านกับลูกออกจากโรงพยาบาลก็ต้องกลับบ้านของเราฉันรู้ว่าพวกคุณสองพ่อลูกเพิ่งได้เจอกันแต่วันหน้ายังมีโอกาสอีกเยอะค่อยไปมาบ่อยๆไม่เห็นต้องรีบร้อนเลยถูกไหม
เห็นลูกผมเป็นอะไรเรียกก็ต้องมาไล่ก็ต้องไปหรือไงพอนึกจะไล่ก็ไล่นึกจะให้กลับก็กลับคิดว่าลูกผมไม่มีพ่อเหรอ
คุณเซิงเรื่องไล่หลานรานออกจากบ้านเป็นการเข้าใจผิด
ก่อนหน้านี้ผมปกครองลูกน้องไม่ดีทำให้เข้าใจผิดคุณพ่อตา ยกโทษให้ผมนะครับ
เขาเรียกพ่อว่าพ่อตา
<laughs> ใครเป็นพ่อตาอยากให้ยกโทษ ก็ต้องถามลูกฉันว่าไงก็ว่างั้น
รานราน ฉันให้คนไปเก็บกวาดห้องนอนเธอกับลูกแล้ว พอจินเหยียนกลับได้ฉันจะมารับ
ไว้ค่อยว่ากันพ่อคะ ช่วงนี้พ่อต้องเหนื่อยดูแลเราคงมีงานต้องเคลียร์เพียบ จินเหยียนออกจาก ICU แล้วพ่อกลับไปเถอะหนูอยู่เอง
ต้องเคลียร์งานจริงๆพ่อไปก่อนนะ
เอาล่ะพวกคุณออกไปเถอะคนเยอะรบกวนการนอนของจินเหยียน
ห้องรับรองของโรงพยาบาลนี้ดูดีนะไปรอที่นั่นกันเถอะ
ได้ ร้านดานเดี๋ยวจินเหยียนตื่นเรียกเราด้วยนะ
ฉันติดต่อพี่เลี้ยงให้แล้ว แผลเธอเพิ่งหายเรื่องดูแลลูกให้พี่เลี้ยงเถอะ
ไม่จำเป็นฉันดูแลลูกเองได้เลิกเสแสร้งเถอะ
อีก10 นาทีที่ทางหนีไฟ ฉันมีความลับจะบอก
ลี่ซันซัน มีความลับอะไรก็ว่ามา
แกอยากรู้ไม่ใช่เหรอว่าทำไมตอนนั้นมั่วเหยียนถึงเอาผลตรวจให้ฉัน ไม่เอาให้พี่จินหาน
เป็นพวกเดียวกันไง
นั่นน่ะเป็นแค่หมากของฉัน
ลี่ซันซันทำไมต้องทำแบบนี้เธอเป็นอาของจินเหยียนนะ
นึกว่าฉันอยากให้มันเรียกว่าอาเหรอ ในสายตาฉันมีแค่พี่จินหาน
เขาเป็นพี่ชายเธอหรือเธอคิดจะครอบครองไว้เอง
มันก็เรื่องของฉันแต่แกไม่คู่ควรกับคน perfect อย่างเขา
เขาต่างหากที่เป็นคนรั้งฉันไม่ใช่ฉันอยากจะอยู่
โอ้ยเลิกเล่นละครได้แล้ว ถ้าแกอยากไปจริง คงไปเมืองนอกนานแล้ว ไม่มีทางให้พี่จินหานหาพวกแกเจอหรอกเป็นแกที่ตัดใจจากเขาไม่ได้จงใจให้เขาง้อแก
ลี่ซันซัน เธอมันไม่รู้จักโต
เสือมู่หรานฉันให้แกไปแล้วเหรอ
ปล่อยฉันนะเธอมีปัญหาทั้งจิตแหงรีบไปหาหมอดีกว่า
แกหาว่าฉันเป็นบ้าเหรอ แกสิที่บ้า สือมู่หรานฉันไม่ยอมให้แกแย่งพี่จุนหานไปแน่ คนผลักฉันตกบันไดอ่ะ
ฉันเปล่า
ยังจะแก้ตัวถ้าไม่ใช่แกฉันจะตกไปได้ยังไงพี่จุนหานฉันปวดหัวขาไม่มีความรู้สึก ต่อไปฉันยังจะเดินได้อีกไหม
เสือมู่หรานซานซานยังเด็กทำไมทำกับเขาแบบนี้
ลี่จุนหานสุดท้ายก็สงสัยฉันไม่เชื่อใจฉันใช่ไหม
เออ พอแล้วใจเย็นๆก่อนเรื่องมันยังไงกันถามให้รู้ก่อนอาจเป็นเรื่องเข้าใจผิด
จะเข้าใจผิดได้ยังไงหนูมีสภาพแบบนี้ไม่อยากจะเข้าข้างมันอีกเหรอ
ทำไมพวกเธอถึงไปที่ทางหนีไฟ
เธอนัดฉันออกไป
ใช่ ฉันนัดสื่อมู่หลานออกไปเพราะอยากหาที่ที่ไม่มีคนเพื่อขอโทษมันฉันรู้ทุกคนอยากให้มันกลับบ้านแต่มันหาว่าฉันไม่จริงใจ จะให้ฉันชดใช้ด้วยชีวิตเหมือนมั่วเหยียน พี่จุนหานฉันตั้งใจจะขอโทษมันจริงๆนะ แต่มันหาว่าฉันไม่จริงใจเลยผลักฉันตกบันได ถ้าไม่เพราะหมอมาเจอทันแล้วก็ ฉันคงตายไปแล้ว
เสือมู่ราน จะให้ซานซานขอโทษด้วยชีวิตเหรอ
เดี๋ยวนะ คุณฟังความข้างเดียวก็เชื่อแล้วเหรอ
งั้นก็พูดสิทำไมซานซานถึงเจ็บตัวแบบนี้
เธอตกลงไปเองฉันไม่ได้ผลัก
เธอจะบอกว่าซานซานตั้งใจตกบันไดลงไปเองมันมีเหตุผลเหรอ
เธอทิ้งตัวลงไปเองเพื่อจะใส่ความฉันไม่ว่าจะเชื่อไหมแต่ก็เป็นความจริง
เสือมู่รานต่อให้บอกว่าทำไปเพราะพลั้งมือฉันก็พร้อมจะเชื่อแต่ทำไมต้องพูดว่าซานซานจงใจทำตัวเองเจ็บล่ะ
ก็เพราะความจริงเป็นแบบนี้ไง เธอบอกว่าคุณจะได้รักเธอตลอดไป
ฮะ
เสือมูหรานแกพูดเพ้อเจ้ออะไรฉันกับพี่จุนหานเป็นพี่น้องกันจะพูดอย่างนั้นได้ยังไงนอกจากจะฆ่าฉันแล้วยังคิดทำลายความเป็นพี่น้องของเราอีกเหรอ
เธอเป็นคนบอกไม่กล้ายอมรับใช่ไหมลี่ซันซานฉันบอกแล้วไงถ้าเธอมีปัญหาทางจิตก็ควรไปพบจิตแพทย์
สือมู่รานเธอพูดเกินไปแล้ว
ก็ไม่เท่าที่เธอทำหรอกเธอบอกฉันเองว่ามั่วเหยียนเป็นหมากของเธอเพื่อขับฉันออกจากตระกูลมั่วเหยียนทำเธอก็มีส่วน
เสือมู่หลานแกพูดเรื่องบ้าอะไรถึงกับเอาเรื่องที่มั่วเหยียนทำมาโยนให้ฉันมีหน้าถึงผลักฉันอยากให้ฉันเป็นเหมือนมันใช่ไหมพี่จินหานฉันกลัวมากพี่ช่วยฉันด้วยนะ
ซานซานไม่ต้องกลัวไม่ให้เธอเป็นอะไรแน่
ลี่จินหันไม่ว่าฉันจะพูดอะไรก็จะไม่เชื่อใช่ไหม
ฉันรู้ว่าก่อนหน้านี้เธอถูกรังแกจนคับแค้นใจแต่ก็ไม่ควรไประบายใส่ซานซานนะ
เธอทำตัวเองเกี่ยวอะไรกับฉัน
เขาเป็นน้องฉันฉันไม่เชื่อว่าเขาจะร้ายกาจ
คุณไม่เชื่อว่าเธอร้ายกาจแต่คุณคิดว่าฉันร้ายกาจใช่ไหมล่ะ
มันไม่ใช่แบบนั้น
จุนหานใจเย็นๆก่อนซานซานอาจไม่ระวังจนตกมาเองก็ได้คิดดูร้านด่านเพิ่งถูกรถชนมาตอนนี้ร่างกายเพิ่งจะฟื้นตัวได้นิดหน่อยจะไปเอาแรงจากไหนมาผลักซานซานกันล่ะอย่าเอาแต่โทษร้านราน
แม่ ตกลงใครเป็นลูกแม่กันแน่ถึงได้เชื่อคำพูดของเสือมู่หรานหาว่าหนูแกล้งตกบันไดใส่ร้ายมันหนูต้องไปลำบากข้างนอกมาตั้งหลายปีถึงได้กลับมาแม่ก็คงไม่ได้รักหนูนะรู้งี้หนูยอมตายอยู่ข้างนอกไม่กลับมาดีกว่า
ซานซานแม่ไม่ได้ว่าแกใส่ร้ายหลานรานลองคิดดูนะบันไดตรงนั้นชันจะตายบางทีแกอาจไม่ทันระวังเลยตกลงมามันก็เป็นไปได้ใช่ไหมล่ะ
แม่พูดแบบนี้ก็คือแม่เชื่อมันไม่เชื่อหนูมันบาดเจ็บนิดเดียวแม่ก็ห่วงจนทำอะไรไม่ถูกหนูตกบันไดไม่เห็นแม่เป็นห่วงอะไรเลยแม่ไม่เห็นหนูเป็นลูกแม่ พี่จินหาแม่ถูกนางนี่ซื้อตัวไปแล้วตอนนี้ฉันเหลือแต่พี่ถ้าพี่ไม่ยอมพูดให้ฉันให้ฉันตายเลยดีกว่า
เสือมุรานขอโทษซานซานซะเรื่องมันจะได้จบ
ฉันไม่ผิดทำไมฉันต้องขอโทษ
รันไม่เข้าเรื่อง
อยากคิดไงก็เชิญจินเหยียนต้องการฉันฉันจะไปดูลูก
เสือมุรานพี่จุนหานอย่าปล่อยมันไปนะมันทำกับฉันขนาดนี้ทำไมถึงปล่อยมันไปล่ะพี่จุนหานพี่ไปลากมันกลับมาสิ
มาตามฉันไปขอโทษลี่ซันซานใช่ไหม
ร้านรานเข้าใจผิดแล้วไม่ได้มาตามไปขอโทษแต่มีเรื่องจะถามหนู
พูดมาเถอะค่ะ
ที่หนูบอกว่าผลตรวจ DNA ปลอมซานซานเป็นคนทำ
มั่วเหยียนตายไปแล้วไม่มีพยานคุณย่อมไม่เชื่อฉัน
ไม่ร้านรานแม่เชื่อหนู
คุณเชื่อฉันเพราะอะไรคะ
รู้ใช่ไหมว่าซานซานเขาหายตัวไปตั้งแต่เด็กทางบ้านเพิ่งเจอเธอไม่กี่ปีตอนแรกนี่ควรเป็นเรื่องที่น่ายินดีแต่ว่าหลังจากอยู่ด้วยกันมาหลายปีถึงพบว่าเธอน่ะเปลี่ยนไปจากตอนเด็กราวกับคนละคนเลย
พูดแบบนี้หรือว่า
ซานซานหายตัวไปตอน6 ขวบแม่เลี้ยงมากับมือจน6 ขวบเขามีนิสัยยังไงแม่ย่อมรู้ดีเขาเป็นคนจิตใจดีแม้แต่มดตามข้างทางยังไม่กล้าเหยียบเลยแต่ตอนนี้เขาดื้อรั้นถือดีทั้งตีทั้งด่าคนรับใช้มองไม่เห็นร่องรอยของเขาสมัยยังเป็นเด็กแม้แต่นิดเดียว
ตอนรับลี่ซันซานกลับมา ไม่ได้ตรวจ DNA ก่อนเหรอคะ
ตรวจผลตรวจออกมาว่าเขาเป็นลูกสาวของแม่ ครั้งนี้หลังจากมีเรื่องจินเหยียนแม่เลยอดคิดมากไม่ได้ ในเมื่อผลตรวจปลอมกันได้ แล้วตอนนั้นผลตรวจแม่กับซานซานจะปลอมด้วยมั้ย
ฟังแบบนี้แล้วที่ลี่ซันซานพูดกับท่าทีต่อจินเหยียนมันก็ชวนให้สงสัย
ความสัมพันธ์ระหว่างเขากับจุนหานใช่ไหม อย่าโทษจุนหานเลยเขาปกป้องซานซานเพราะมีสาเหตุ
สาเหตุอะไร
ตอนที่ซานซานหายไป จุนหานมีส่วนเกี่ยวข้องไม่น้อย ดังนั้นหลายปีมานี้ เขาจึงอยู่ด้วยความรู้สึกผิด พอซานซานกลับบ้านมา เขาเลยรักและตามใจเป็นพิเศษ
อยากรู้ว่าเป็นตัวจริงไหมง่ายนิดเดียว ตรวจ DNA ก็รู้แล้ว
แม่ก็สงสัย แต่ตอนนี้เขาบาดเจ็บอยู่ หากแม่ทำแบบนั้นกลัวเขาจะสะเทือนใจ
ในเมื่อเล่าให้ฉันฟังแปลว่าเชื่อใจฉัน เอางี้เรื่องตรวจ DNA ยกให้ฉันพร้อมเมื่อไหร่ ก็บอกฉันได้
จ้าจะไปคิดดูให้ดี หลานหลานที่ผ่านมาหนูคงคับแค้นใจ เจ้าลูกบ้าจุนหานไม่เคยรู้จักเอาใจคน แต่แม่ก็รู้ว่าใจเขามีแต่หนู
เรื่องฉันกับเขาค่อยคุยหลังจบเรื่องนี้เถอะ
คนสวยเห็นมาคนเดียวนั่งด้วยได้ไหม
ที่ว่างเยอะแยะไปนั่งที่อื่นเถอะไม่ชอบให้ใครนั่งตรงข้าม
แหมคนสวยมีอารมณ์ขัน ถ้าไงมาแลก account กันเนี่ยเห็นคุณแวบแรกรู้เลยว่าคุณไม่เหมือนใคร
มุกจีบสาวเชยขนาดนี้ยังมีคนใช้อีกเหรอ
จะขอ account เมียฉัน ถามฉันหรือยัง
เธอเป็นเมียคุณเหรอ
ตอนนี้ฉันยังอารมณ์ดี รีบไปซะ
จะพูดแรงอะไรนักอ่ะ มีเมียแล้วเจ๋งหรือไง
ดื่มแต่น้ำได้ไง กินนี่เถอะ
ฉันไม่สนไม่รู้ข้างในเป็นของพิสดารอะไร ขอโทษด้วยฉันกินของดีไม่เป็นเลย เอากลับไปเถอะ
สือมู่ราน อย่างงี่เง่านักสิ
ทำไม เรื่องกินก็จะยุ่ง บ้านอยู่ริมทะเลเหรอ ถึงยุ่งไปทั่ว
ช่างเถอะ งั้นเดี๋ยวเธอไปห้องผู้ป่วยจะได้ขอโทษซันซาน สือมู่รานหมายความว่าไง
ฟังไม่เข้าใจหรือไง ฉันบอกว่าฉันไม่ผิด ฉันไม่ไปขอโทษลี่ซันซานแล้ว
สือมู่ราน ฉันอ่อนข้อที่สุดแล้วนะ ซานซานเจ็บหนักขนาดนั้น ฉันขอแค่ให้เธอไปขอโทษเขา
ทำไมฉันต้องไปขอโทษ ฮะ อยากให้ทั้งโลกขอโทษด้วยไหม
อย่าทำตัวไร้เหตุผล
ใครกันแน่ที่ไร้เหตุผล หากคิดว่าฉันผลักลี่ซันซาน ได้ ไปแจ้งความเลยสิ ดูสิตำรวจจะหาหลักฐานได้ไหม
อย่าคิดว่าฉันไม่กล้าทำนะ
งั้นก็เอาเลย ทำไม จะใช้กำลังเหรอ
ใครคิดจะใช้กำลังกับลูกฉัน ฮะ
ผมไม่ใช้กำลังกับผู้หญิง
ได้ข่าวว่าลี่ซานซานตกบันได ฉันไม่เชื่อว่าลูกฉันจะผลัก คิดจะให้ลูกฉันไปขอโทษ ไม่มีทางสลก
ซานซานบาดเจ็บขนาดนั้น ผมแค่อยากให้เธอไปขอโทษซานซาน
ลูกสาวฉันไม่ได้ผลัก ทำไมต้องขอโทษ นายเคยปรักปรำลูกสาวฉัน วันนี้ยังคิดจะทำอีกเหรอ นิสัยแบบนี้ อยากจะให้ลูกฉันไปบ้านนาย ฉันว่านายรีบๆหย่ากับลูกฉันเถอะ ปล่อยเธอสักที
นี่คุณ
เลี่ยจินหัน ฉันจะไปขอโทษเธอก็ได้ แค่คุณอยากกับฉันตอนนี้ ฉันจะไปขอโทษหล่อนเลย
อยากยาขนาดนั้นเชียว
ใช่ ฉันอยากหย่ากับคุณ
เธอฟังนะ อย่าหวังเลย